และนี่ก็คือภาพตัวจริงของ Asus Rog Phone สี่ พร้อมสเปค สวัสดีครับ พี่ๆเราทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกของเจ้า ASUS นะครับ เจ้า Asus Rog Phone สี่ เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับ แล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่งคือเมื่อหลาย ๆ เดือนก่อนเนี่ยนะครับ ก็เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยวงการสมาร์ทโฟนหรือว่าวงการ gaming สมาร์ทโฟนเนี่ยมีบทบาทสำคัญกับวงการมือถือมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่ ROG Phone สามเนี่ยเปิดตัวไปอย่างอลังการเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มี leak ล่าสุดนะครับ ส่งตรงมาจากเว่ยโป๋ส่งตรงมาจากเมืองจีนเลยนะครับ ผมจะใส่รูปตัวจริงนะครับของเจ้าตัว ROG Phone สี่ เนี่ยเอาไว้ให้ดู รูปนี้เนี่ยครับต้องขอขอบคุณทาง leaker ชาวจีนนะครับที่ใช้ชื่อว่า YLab นะครับสำหรับคนที่สนใจก็สามารถไปติดตามเขาได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับภาพด้านหลังเนี่ยนะครับทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัว Asus Rog Phone สี่ เนี่ยจะใส่กล้องมาให้เราเนี่ยสามตัวด้วยกันนะครับ โดยที่เซ็นเซอร์หลักเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ หกสิบสี่ ล้านเมกะพิกเซล แต่ว่าสำหรับเซ็นเซอร์อื่นเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ลองสังเกตดีๆ ทางด้านขวาล่างนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นปุ่มที่เวลาที่เราจะเล่นเกมเนี่ยเราก็สามารถกดแล้วมันก็จะ access เข้าไปในโหมดเกมเราได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของช่วงเวลาหรือว่าวันเปิดตัวเนี่ยตอนนี้เนี่ยสำหรับมือถือหลาย ๆ ค่ายเนี่ยสังเกตดีๆ ว่าตอนนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะเปิดตัวกันเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้แตกต่างจากเจ้าตัว ASUS เพราะว่าตัวนี้เนี่ยกำหนดการของเขาที่จะเปิดตัวเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะเปิดตัวในช่วงของไตรมาสแรกของปีนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ผ่านนะครับการอนุมัติของ สาม ซี Certification เรียบร้อยทำให้เรารู้ว่าสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว Asus Rog Phone สี่ เนี่ยในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็การชาร์จไวเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใส่แบตเตอรี่มาให้เราเนี่ยถึง หกพัน เอ็ม เอ เอช นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้แปลกนะครับ เพราะว่าสำหรับเจ้าตัวก่อนเนี่ยแบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการชาร์จไวเนี่ยตอนนี้เนี่ยระบุมาว่าเป็นชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ Fast Charging นะครับ ตัวนี้ถือว่าชาร์จเร็วแรงมากๆนะครับ ส่วนสเปคที่เรารู้กันในตอนนี้เนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้จะต้องใส่ชิป Snapdragon แปดแปดแปด มาอย่างแน่นอนนะครับ พร้อมกับจอเนี่ยยังเป็น Full เอช ดี Plus สำหรับแฟนๆ ของ High Refresh Rate นะครับ ตัวนี้เนี่ย ยังมี High refresh rate ให้เรามาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ refresh rate นะครับ แต่ลองคิดดูว่ามันจะกินแบตมากแค่ไหน ส่วนในเรื่องของชื่อ อาร์ โอ จี Phone สี่ เนี่ยนะครับ คือทางบริษัท ASUS ของทางไต้หวันเนี่ย ก็ยัง ประชุมกันอยู่นะครับว่าอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อ อาร์ โอ จี Phone สี่ เพราะว่าเลขสี่เนี่ยมันแปลว่าสีสีแหงแก่อะไรเงี้ยนะครับ อาจจะใช้อาจจะเปิดตัวมาเนี่ยเป็น อาร์ โอ จี Phone ห้า เลยก็เป็นได้นะครับ ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว อาร์ โอ จี Phone สี่ เนี่ย น่าสนใจมากแค่ไหนเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ติดตาม ASUS นะครับ ก็จะรู้ว่าเห็นรูปทีทรง teaser ที่เปิดตัวออกมาเนี่ยรู้ว่า มันจะมีสังเกตว่าเป็นจุดๆดาวอ่ะตัวนั้นน่ะเป็นราศีเมษนะครับทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้คร่าวๆ ว่าช่วงเวลาเปิดตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ในช่วงของเดือนมีปลายเดือนมีนาหรือว่าช่วงของเมษายนนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตทุกคนเลยนะครับ วันนี้เป็น ข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe